ป๊ากินบ้าง แล้วจะกินยังไงเนี่ย เอามือออกไม่ได้อ่ะ
ฮะ มือออกไม่ได้
ป๊าทำไงอ่ะ
ขี่ไม้กวาดอยู่ กำลังไป
ยาวโค้งนี้ก็ได้ แล้วแต่ นี้ก็ได้นี่จะอย่างนี้ ได้หมด นี่จะเส้นตรง อย่างนี้ นี่ก็ได้ นี่จะเอาอย่างนี้ก็ได้ วิธีเขียนคิ้ว เยี่ยม
ทำ
ต้มยำ ไม่ใส่ถั่วงอกใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ต้มยำ ใส่อะไรใส่หนังควาย
ไม่ใช่ไก่กับหมู
หนังหมู
ค่ะ
หนังหมูเหรอ
ป๊าทำไงอ่ะ
เขาให้มาตัดแว่น สายตามันยาวขึ้น ตัดแว่น สายตามันยาวขึ้นเลยต้องมาตัดแว่น อืม
เฮ้ยแก้วขยับได้
เออว่ะเฮ้ย เออเฮ้ย
นี่คือวิถีคนรวย นะฮะคนรวยเนี่ยเขากินกันทีละนิด เวลาพี่เป็นคนรวยแล้วพี่ไปนั่งห้องอาหารเนี่ยนะพี่จะตักคำใหญ่ไม่ได้พี่ก็ต้องตักคำนิดๆใช่ไหมตักคำนิดๆแล้วก็เช็ดปากพอตักไปสักสองคำพี่เช็ดปากแล้วพี่ก็บอกว่าอิ่มแล้ว
กำลังทำงานอยู่ อ่าเม็ดเดียวนะโอเคนะโอเค ข้าวหอมเอาไม้กวาดมากวาดบ้านเร็ว โอ้โห เอ้า ค่าขนมกวาดบ้านสิบบาท
ป้าไปกว่าเอาไปที่จิบก็ได้
โอ้โห อะไรวะเนี่ย มี งั้นไปสี่สิบไปกวาดบ้าน
ป้าไปกว่าเอาไปหนึ่งร้อย
งั้นเอาไปสองร้อยเลยอะไปกวาดบ้านอะไป
งั้นหนูไปกวาดก็ได้
ฮะ
งั้นหนูไปกวาดก็ได้
อ่ะ ไปกวาด โอ้โห หมดเลย
ป้ากินตัวหลอกลวงไหม
ฮะ
ตัวหลอกลวง
ตัวรอวัวเป็นไงอ่ะ เนี่ย เนี่ยตัวหลอกลวง ไปต้ม
หน่อย
ถามว่า
พูดตามนะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สามแล้วอะไร
สามแล้วก็สี่
สามแล้วก็สี่ ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ นึกดีๆสิ พูดตามนะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สามและอะไร
เอ้ามีอะไรสามแล้วก็ต้องสี่สิ
ไม่ใช่ ก็พูดตามไง พูดตาม พูดตาม
โอ้ย งงงง
สามแล้ว
อ่ะสามแล้วก็ อ่ะ
สามแล้วอะไรต่อ
สามแล้วอะไรต่อ
เออ ต้องพูดอย่างนี้
อ๋อสามแล้วอะไรต่อ
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึงหัวเราะร้องไห้บนเบกันไป แม้หัวใจของฉัน สลายเสียใจแค่ไหน ฉันก็ยินดี